สวัสดีครับ กับผมอดิศรเพียงเกษ สนทนา กับท่านทั้งหลาย ในวันศุกร์ที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุยกับอดิศร ตรงไปตรงมา วันนี้มีข่าวน่าสนใจครับ คือประธานคณะกรรมการอำนวยการสนามมวยลุมพินี ซึ่งก็คือผู้บัญชาการทหารบกนั่นแหละครับ พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ สั่งปลดคณะกรรมการสนามมวยยกแผงเหตุจัดชกมวยจนเชื้อโควิดแพร่ระบาด เกิดนานแล้วนะครับเหตุชกมวยนี้ เรื่องราว คือมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้ว รู้ว่า เชื้อไวรัสตัวนี้ กลายพันธุ์ตั้งแต่อยู่เมืองอู่ฮั่น ประเทศจีน เรียกว่าในขณะนั้นเรียกว่า โรคไวรัสอู่ฮั่นบ้างไวรัสโคโรนาบ้าง จนต่อมาเรียกว่าโควิด สิบเก้า รู้ว่าเป็นโรคร้ายแรงแพร่ระบาดจากประเทศจีน และส่วนหนึ่งแพร่ไปที่ยุโรปที่ประเทศอิตาลี ทุกอย่าง มีความระมัดระวังในการป้องกันนะครับตั้งแต่ต้นเดือนมกราปลายเดือนธันวารู้ว่าเกิดโรคนี้แล้ว แต่ทางสนามมวยลุมพินี เมื่อวันที่ หก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังจัดแข่งขันชกมวยกันอยู่ครับ ทั้งๆที่ การกีฬาแห่งประเทศไทยก็ให้ข้อสังเกตและติงมาว่าไม่ควรจัดรายการชกมวยครั้งนี้เพราะจะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อาจจะแพร่ระบาดติดกัน เพราะคนดูมวยมันแออัดนะครับ มันแออัด แต่ทางสนามมวยลุมพินีไม่รับฟังครับ จัดชกมวยเฉย ก็มีการสอบสวนกัน โดยการเปิดเผยของ ทางกองทัพบกครับพล ตรีบุรินทร์ทองประไพเจ้าเก่าครับผู้ในการสำนักงานพระธรรมนูญทหารบก และเป็นกรรมการสอบสวนด้วย กล่าวถึงการสอบสวนกรณีสนามมวยลุมพินีที่เป็นจุดแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จากการจัดการแข่งขันแข่งขันมวยในวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยพบว่า มีความบกพร่อง ในการไม่สามารถควบคุมโรคได้ตามที่ตนเองคาดว่าทำได้ จึงทำให้ เกิดความเสียหาย จึงเสนอลงโทษด้วยการปลดกรรมการสนามมวยทั้งหมด โดยพลเอกอภิรัชต์ ผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งปลด กรรมการสนามมวยทั้งหมดแล้วอย่างรวดเร็วมาก อย่างรวดเร็วมากแต่เป็นเรื่องภายใน และไม่ได้ออกข่าวทางสื่อเลย นี่นะครับ เขาถือเป็นเรื่องภายในนะ โอ้เรื่องนี้มันเสียหายมากครับ พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผบ.ทบ.และประธานอำนวยการสนามมวยลุมพินีจึงสั่งปลดคณะกรรมการบริหารสนามมวยทั้งชุด และสั่งย้ายเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกเข้ากรุรอเกษียณอายุราชการเดือนกันยายนนี้ครับ ทั้งนี้ พลตรีราชิตอรุณรังสีขออนุญาตเอ่ยนะครับเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกในฐานะนายสนามมวยได้ถูกโยกย้ายเข้าประจำการที่บกทบ แล้วตั้งแต่กลางเดือนมีนาคม กรรมการสนามมวยมีสิบห้าคนนะครับ มีสิบห้าคนอาทิเช่น หนึ่งพลตรีราชิตอรุณรังสีเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกสองพันเอกวสันต์ พึ่งสำเภารองนายสนามมวยลุมพินีคนที่หนึ่งสามพันเอกกฤษดา กฤษดานะครับจินดารัตน์รองสนามมวยคนที่สอง พันเอกธวัชชัยสิริปลุ สนามมวยคนที่หนึ่ง พันพันเอกสุพรสัมมาผู้ช่วยนายสนามมวยคนที่สองพันเอกสมดุลวิจิตรภาพเลขาธิการสนามมวยลุมพินีพลตรีดาบศักดิ์กองสมุทรหัวหน้าฝ่ายแพทย์สนามมวยลุมพินีเป็นต้นครับ ย้ายทั้งหมด ย้ายทั้งหมดปลดทั้งหมดทั้งสิบห้าคนครับ แหมผมฟังแล้วครับ โทษเพียงแค่นี้มันเพียงพอเลยครับ เป็นทหารนะครับไม่มีวินัย พอ ย้ายเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกมารอเกษียณ ก็จบใช่ไหมครับ การแพร่เชื้อจากสนามมวยลุมพินีมันเป็นต้นเหตุสาเหตุนะครับของการแพร่โรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย เขาห้ามแล้วยังยังยังจัดนะครับ เป็นเหตุ โอ้เป็นเหตุจริงๆเป็นเหตุให้ มีการกู้เงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านครับ ในการกระทำของท่านเนี่ย สนามมวยลุมพินีเนี่ยครับ ทำให้เกิดไปการกู้หนี้ยืมสินของประเทศเนี่ยทุกคนเป็นหนี้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน แต่ต้องใช้หนี้ประมาณเจ็ดสิบแปดปี ถึงจะหมดเกลี้ยงนะครับ มันลงโทษแค่สั่งย้ายเข้ากรุและปลดจากคณะกรรมการสนามมวยเฉยๆมันก็จบไปจังนั้นใช่ครับ เอาอย่างนั้นเหรอครับทหารบกครับ ทำไมล่ะครับผมถามอีกทำไมพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เนี่ยครับผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานคณะกรรมการอำนวยการโดยตำแหน่งของสนามมวยลุมพินี ทำไมไม่ปลดล่ะครับ ทำผู้บัญชาการทหารบกทำไมไม่ปลดประธานกรรมการอำนวยการคือตัวเองนะครับ ปลดคนอื่นได้ทำไมผบ.ทบ.ไม่ปลดผบ.ทบ.เรื่องนี้ร้ายแรงนะครับ คนป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยจากโควิด สิบเก้า เดี๋ยวนี้จงใส่แมสมีประกาศพรกฉุกเฉิน แม่ ผมก็ไม่ทราบว่าโทษทัณฑ์ทางทหารมันเป็นยังไง ส่อให้เห็นว่า ธุรกิจของทหารเนี่ย ในค่ายทหารใช้อาคารสถานที่ของส่วนราชการมาทำมาหากินเรียกว่าเงินนอกงบประมาณ ของทหารบกหรือทหารใดๆนี่มีอะไรบ้างครับ นอกจากสนามมวยแล้วสนามกอล์ฟ สนามมวยลุมพินีรามอินทราติดกับสนามกอล์ฟทัพบก สนามกอล์ฟทัพบกมีหลายคอร์สนะครับ เอ บี ซี ดี คนเต็มเลยรายได้ไปไหน โรงแรมที่ มีของกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศรายได้ไปไหนสร้างโรงแรมชั้นดีอยู่ที่เชียงราย เป็นหน้าที่กรมการ ของทหารเลยครับ เงินพวกนี้ส่งเข้ารัฐเท่าไหร่ ใครตรวจสอบครับ ทำมาหากินกันอย่างนี้หรือ นั่นนะครับนี่คือสาเหตุต้นเหตุของการทุจริตคอร์รัปชัน เบียดบังทรัพย์สินของหลวงมาทำมาหากินเอาเงินเข้าพกเข้าห่อตนเอง ผมจึงถามผู้บัญชาการทหารบกครับ ยังไงก็จะเกษียณอายุพร้อมกับเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกที่ท่านสั่งเข้าย้ายเข้ากู่ที่พบ ทบนั่นแหละครับ เกษียณอายุจบแล้วครับ ทำไมไม่ไล่ออกทั้งหมดก่อน ไล่ตั้งแต่เจ้ากรมสวัสดิการทหารบกและกรรมการอำนวยการกรรมการอำนวยการก็ไล่ออกกรรมการสนามมวยสิบห้าคนก็ไล่ออกไปสิครับ ไม่เชื่อ เขาไม่ให้จัด ยังจัดครับ ผลกระทบมันเสียหายมากมาย นะยังบอกว่ามันเป็นเรื่องภายในผบ.ทบ.คนนี้เซ็นคำสั่งปลดหรือย้ายพลตรีราชิตอรุณรังสีเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกเข้าประจำการที่ทัพบกอย่างรวดเร็ว แต่ไม่ได้ออกสื่อ มันเป็นเรื่องภายใน ทหารมันยิ่งใหญ่กว่าแล้วครับมีอภิสิทธิ์เกินมนุษย์มนาเหรอทหารเกิดเรื่อง พลเรือนไม่ต้องทราบทั้งๆที่พลเรือนได้รับผลกระทบ ผมกล่าวหาเลยนะครับถ้าไม่ไล่ออกผบ.ทบ.ต้อง มีคำสั่ง ลงโทษประธานอำนวยการ สนามมวยลุมพินีคือพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ พลตรีราชิตมีความผิดยังไงประธานอำนวยการก็มีอย่างนั้น เขาทักเขาท้วงเขาห้ามแล้วการกีฬาแห่งประเทศไทยบอกว่ามันจะแพร่เป็นแหล่งแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ก็ยังไม่ยอมเชื่อครับ ท่านผู้ชมเห็นยังไงครับ ผมก็ไม่รู้ว่ากฎหมายทหารเขามีโทษมีทันจะช่วยเหลือกันได้อย่างไรหรือไม่ช่วยยังไงครับ มันมีเรื่องของทหารมันมีอัยการทหารมีการสอบสวนแบบทหารขึ้นศาลทหารนะครับ ชงเองตัดสินเองฟ้องเองเนี่ย ชาวบ้านจะเชื่อถือได้ยังไง อย่างน้อยก็ผมถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหนึ่งห้าเจ็ดนะครับประมวลกฎหมายอาญา เอาโทษสิครับคนตายประชาชนหวาดผวา กู้เงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน เดี๋ยวนี้เมื่อวานนี้ก็ที่สภาผู้แทนราษฎรก็พิจารณาเรื่องพรบโอนงบประมาณ ถกเถียงกันนะครับ จะปล่อยลอยๆจะปล่อยเป็นเรื่องภายในไม่ได้ ทหาร ไม่ใช่ ส่วนราชการที่จะรับลมคมในอันนี้ไม่ใช่งบราชการรับนะครับคุณฝ่าฝืนคำสั่ง คุณฝ่าฝืนทุกอย่างสังคมความรู้สึกต่อยมวยตีมวยผมก็ชอบมวยนะครับไม่ไม่ใช่ว่าไม่ชอบผมก็ชอบแต่ว่าเมื่อโควิดมาสู่ประเทศไทยโดยการละหลวมในการบริหารงานก็เริ่มจากพวกท่านนี่แหละละหลวมเขาถึงแม่ ไม่ไว้วางใจรัฐบาล พลอยไม่ไว้วางใจทหารด้วยครับ ทหารทำอะไร ประเทศไทยมันไม่เข้าท่า อย่างนี้แหละครับออกความเห็นเลยครับท่านผู้ชมครับ ควรทำอย่างไรดีกับผู้บัญชาการทหารบกประธานอำนวยการหรือกรรมการสนามมวยทั้งสิบห้าคนควรลงโทษอย่างไรหรือว่ายกโทษควรปลดหรือว่าถูกจำคุก จำขังมีโทษทันทางอาญา ไม่ให้ได้รับบำเหน็จบำนาญก็ว่ากันไปครับต้องเด็ดขาดสิครับวินัยทหารต้องเด็ดขาด วินัยทหารต้องเข้มกว่าพลเรือนครับ ผมขอพูดเรื่องนี้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ